ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เทนฮากระวังอดีตโค้ชแมนยูชี้รุดอาจได้เสียบกุนซือผีแดง เรเน่มิลเลนสตีนอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อรุดฟานิสเตอรอยมีโอกาสที่จะได้นั่งเก้าอี้นายใหญ่ผีแดงหากเอริค เทนฮากทำผลงานไม่ดีจนโดนเด้งออกจากตำแหน่ง แมนยูไนเต็ดยุคใหม่ภายใต้การบริหารของเซอร์จิมแรตคลิฟมหาเศรษฐีเจ้าของร่วมซึ่งเข้ามาควบคุมดูแลด้านฟุตบอลโดยตรงยังคงให้โอกาสเทนฮากในการกุมบังเหียนพร้อมกับมอบสัญญาใหม่อีก1ปีทั้งที่สโมสรทำผลงานได้ย่ำแย่ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ยังดีที่คว้าแชมป์ FA ครับ เทนฮากพยายามที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับทัพเรดเดวิลด้วยการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะเดียวกันยังมีการปรับเปลี่ยนทีมสตาฟด้วยการดึงฟานิสเตอรอยเรเน่เฮกเยลเลอร์เทนรูเวล่าและอันเดียสจอร์สันมาร่วมงานอย่างไรก็ตามการมาของฟานิสเตอรอยซึ่งค้าแข่งกับแมนยู5ฤดูกาลและยังมีผลงานในการคุม PSV ไฮโฮเฟนโดยการนำทีมคว้าแชมป์ดัตคัพกับดัตซูเปอร์คัพอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมผีแดงหากสโมสรตัดสินใจปลดเทนฮากออกจากตำแหน่ง มิลเลนสตีนกล่าวว่าผมไม่คิดว่าเอริค เทนฮากจะกังวลเรื่องที่รุดฟานิสเตอรอยจะเข้ามาแทนที่เขา เขาโฟกัสไปที่งานของเขาเท่านั้นแต่ใครจะไปรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงถ้ายูไนเต็ดผลงานย่ำแย่ในช่วงต้นซีซั่นและผลการแข่งขันไม่เข้าทางพวกเขาเซอร์จิมแรดคลิฟอาจพิจารณาฟานิสเตอรอยก็ได้แต่ตอนนี้พวกเขาเชื่อว่าเอริกเป็นคนที่เหมาะสมและเราต้องรอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะเทนฮากดึงทีมงานที่ไว้ใจได้เข้ามาและมีหลายคนที่ต้องออกไป ตอนนี้เขาดึงเพื่อนของเขาอย่างเรเน่เฮกซึ่งเคยเป็นผู้จัดการทีมอูเทรคและฟานิสเตอรอยดังนั้นนี่เป็นการบ่งบอกถึงสิ่งที่เขาต้องการทำกับทีมอย่างชัดเจนมิลเลนสตีนกล่าว ผีตกลงปล่อยเม็ดบี้ให้เบิร์นลีย์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงปล่อยตัวฮันนิบาลเม็ดบรีกองกลางทีมชาติตุนิเซียไปให้เบิร์นลีย์เป็นที่เรียบร้อยเม็ดบรีอยู่ในกลุ่มผู้เล่นที่จะถูกปล่อยตัวออกจากแมนยูไนเต็ดก่อนตลาดซัมเมอร์ปิดตัวลงเนื่องจากไม่ใช่แกนหลักในทีมของเอริค เทนฮากกุนซือชาวดัตช์ฤดูกาลที่ผ่านมาแข้งตุนิเซียย้ายไปเล่นกับเซบีย่าในช่วงครึ่งซีซั่นหลังมีเงื่อนไขซื้อขาด 20 ล้านยูโรบวกแต่ทีมดังของสเปนไม่ได้ใช้เงื่อนไขดังกล่าวหลังจบฤดูกาลล่าสุดเดียแอตเลติกสื่อดังรายงานว่าเบอร์ลี่ที่ฤดูกาลนี้หล่นชั้นไปเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งสามารถตกลงกับแมนยูไนเต็ดได้แล้วในการดึงตัวกองกลางวัย 21 ปีไปร่วมทีมขณะที่ BBC รายงานเพิ่มเติมว่าดีลนี้เป็นการย้ายแบบถาวรไม่ใช่ยืมตัวพ่วงเงื่อนไขบังคับซื้อขาดเพราะแมนยูไนเต็ดต้องการค่าตัวนักเตะในซัมเมอร์นี้เนื่องจากเหลือสัญญาปีสุดท้ายและไม่อยากเสียฟรีซัมเมอร์หน้าในอดีตเม็ดบรีมีประสบการณ์การเล่นแชมเปี้ยนชิพกับเบอร์มิงแฮมซิตี้มาแล้วด้วยสัญญายืมตัวจากปีศาจแดงในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ลงเล่นไปมากถึง 38 เกมทำได้ 1 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ แถมนักเตะให้ด้วยเชลซีสนดึงซานโชจากแมนยูเชลซีกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ที่คว้าตัวเจดอน ซานโชปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทัพตามรายงานของเดลิเมลสื่อของประเทศอังกฤษแม้ว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซานโชจะกลับมาซ้อมกับแมนยูเรียบร้อยแล้วแต่มันก็ยังดูเหมือนว่าเขาจะยังไร้อนาคตกับปีศาจแดงจากการไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองในเกมลีกทั้ง2นัดแรกของซีซั่นนี้ ที่จริงก่อนหน้านี้ซานโชมีข่าวกับยูเวนตุสอย่างหนักแต่ล่าสุดเดลิเมลเผยว่าเชลซีลงมาร่วมวงล่าตัวดาวเตะชาวอังกฤษด้วยถึงกระนั้นมันก็เป็นที่เชื่อกันว่าพวกเขาจำเป็นต้องลดนักเตะออกไปให้มากที่สุดสัก6คนก่อนถึงจะสามารถดำเนินดีลนี้ได้เดลิเมลเสริมว่าเชลซีพร้อมที่จะทำข้อเสนอแบบแถมนักเตะให้แมนยูเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในดีลของซานโชหลังจากทุกวันนี้พวกเขามีขุมกำลังขนาดใหญ่สุดๆและมีหลายคนที่เป็นส่วนเกินทั้งที่ก่อนหน้านี้ถือเป็นตัวหลักของทีมอย่างเช่นราฮิมสเตอร์ลิงเป็นต้น สื่อคาดสเตอร์ลิงมีหวังชิ่งเชลซีซบแมนยูก่อนปิดตลาดราฮีมสเตอร์ลิงปีกของเชลซีไม่ปิดโอกาสย้ายไปร่วมทีมคู่แข่งสำคัญในพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนตลาดซื้อขายซัมเมอร์จะปิดทำการในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ปีกสิงห์บลูซึ่งเคยเล่นให้กับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือได้ว่าเป็นแฟนบอลของยูไนเต็ดมาตั้งแต่เด็กก่อนที่เจ้าตัวจะแจ้งเกิดจากการเป็นนักเตะเยาวชนของทีมหงส์แดงในช่วงปี 2013 ถึง 2014 สำหรับสถานภาพของเขากับเชลซีในปัจจุบันนั้นได้กลายเป็นส่วนเกินของเอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมไปแล้วและยังโดนริบเสื้อหมายเลข 7 ไปให้กับนักเตะคนอื่นในทีมด้วยด้วยเหตุนี้ในขณะที่ตลาดซื้อขายยังไม่ปิดทำการสื่อในอังกฤษเชื่อว่าดาวเตะวัย 29 ปีอาจอยู่ในสายตาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งพ่ายต่อไบรตันมา 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามรายงานของเดลิเมลระบุว่ายูไนเต็ดนั้นกลับไม่ค่อยให้ความสนใจมากนักเนื่องจากค่าเหนื่อยที่สูงเกินไปซึ่งปัจจุบันสเตอร์ลิงรับอยู่ที่ 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ทั้งนี้หากผู้เล่นตกลงรับเงินเดือนที่น้อยลงคาดว่าทางทีมปีศาจแดงอาจสนใจแลกตัวเขากับเจดอน ซานโชซึ่งไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเอริค เทน ฮากเช่นเดียวกัน หมดสภาพแฟนแมนยูผิดหวังฟอร์มมาคัส แรชฟอร์ดเกมแพ้ไบรตันแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างพากันแสดงความผิดหวังในโลกออนไลน์โดยพุ่งเป้าไปที่มาคัส แรชฟอร์ดที่เล่นเหมือนไร้แรงจูงใจเกมแพ้ไบรตันไปอย่างน่าผิดหวัง 2-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาคัส แรชฟอร์ดกลับมาเป็นเหมือนเดิมในฤดูกาลที่แล้วอีกครั้งโดยยิงประตูไม่ได้เลยแถมยังวิ่งล้ำหน้าอยู่หลายจังหวะอีกด้วยโดยแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางคนเชื่อว่ากองหน้าวัย 26 ปีรายนี้ไม่มีความสามารถที่จะเล่นฟุตบอลในระดับสูงอีกต่อไปแล้ว ออสการ์โบนาเวนาความคิดเห็นทั้งหมดจากเรดคาเฟ่ถึงเวลาแล้วที่ผู้คนจะต้องยอมรับว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีเขาห่วยมา 12 เดือนแล้ว กอริโอให้ความเห็น สิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับผมคือทัศนคติของเขาตั้งแต่นาทีแรก เขามักจะผายมือไปหาเพื่อนร่วมทีมและยอมแพ้ง่ายเกินไปแรชฟอร์ดดูเหมือนจะสูญเสียแรงจูงใจไปแล้วในการลงสนาม SDB 4884 ให้ความเห็น ควรจะย้ายเขาออกไปตั้งแต่ช่วงต้นตลาดนักเตะ มูลค่าของเขาจะลดลงทุกครั้งที่ลงสนาม ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 60 ล้านปอนด์น่าจะพอใช้ได้ แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว เมลอนให้ความเห็น การที่มีใครสักคนที่มีทัศนคติไม่เอาไหนเข้ามาเป็นตัวจริงในทีมสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า เดือนแล้วเดือนเล่า ถือเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อห้องแต่งตัว ส่งผลเสียต่อแรงจูงใจของคนอื่นๆ และต่อการพัฒนานักเตะดาวรุ่ง เวนให้ความเห็นเมื่อดูเกมกับไบรตันและทุกครั้งที่เราเริ่มกดดันพวกเขา ซึ่งบอลจะเริ่มที่เมสันเมาท์แต่แรชฟอร์ดมักจะช้าในการกดดันคู่ต่อสู้ของเขา ซึ่งหมายความว่าผู้รักษาประตูของไบรตันแทบจะไม่ถูกกดดันเลย เวลเบกเผยเคล็ดลับช่วยไบรตันเปิดบ้านเฉือนชนะแมนยูเกมล่าสุด แดนนี่เวลเบกกองหน้าของไบรตันออกมาเปิดเผยถึงสิ่งที่ผู้จัดการทีมของพวกเขาพูดในห้องแต่งตัว จนเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เดอะซีเกาเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์ 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงหัวค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมา พวกเขาอาจไม่ได้มีผลงานที่ดีที่สุดและยังไม่คุ้นเคยเมื่อเปรียบเทียบกับผลงานในอดีต แต่ในห้องแต่งตัวเราทุกคนบอกว่ามันเป็นเกมที่ยากจริงๆ เรามีความเข้มข้นมากขึ้นในฤดูกาลนี้ รวมทั้งวิธีที่เราเล่นเราตั้งเป้าหมายที่จะทำแบบนั้นในฤดูกาลที่แล้วเช่นกัน แต่ก็ทำได้ยากเพราะผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่ได้ลงสนาม เนื่องจากได้รับบาดเจ็บ ขุมกำลังเชิงลึกของทีมไม่แข็งแกร่งเท่าที่ควร และดูเหมือนว่าฤดูกาลนี้จะได้รับการแก้ไขแล้ว เรามีผู้เล่นหลายคนที่พร้อมลงสนาม ดังนั้นเราจึงตั้งตารอช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น และพร้อมสำหรับทุกเกม ผู้จัดการทีมบอกเราว่าอย่ายอมแพ้ไม่ว่าเกมจะยากแค่ไหนและไม่ว่าเราจะเล่นกับใครก็ตาม ดังนั้นต้องยกเครดิตให้กับเด็กๆในห้องแต่งตัวที่มีทัศนคติแบบนั้น เวลเบกกล่าว สรุปข่าวซื้อขายตลาดนักเตะจากสื่อดังในรอบวันที่ 27 สิงหาคม 2567 พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไบรตันเปิดตัวแมตต์โอไลลี่กองกลางจากเซลติกมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์ Official แมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงปล่อยตัวเคกี้ปีกดาวรุ่งชาวบราซิลไปร่วมทีมสปาร์ตารอตเตอร์ดัมด้วยสัญญายืมตัวอย่างเป็นทางการ Official อาร์เซนอลปล่อยตัวชาลีปาติโนไปร่วมทีมเดปอร์ติโบรากอนนุนยาอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว 1 ล้านปอนด์ Official ลิเวอร์พูลติดต่อเบื้องต้นเพื่อขอซื้อตัวเฟเดริโกเคียซ่าตัวรุกของยูเวนตุสมาร่วมทีมก่อนตลาดปิด คาดว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ราว 15 ล้านยูโร ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน อัลฮิลาลใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวชอคันเซโลแบ็กจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทีมแล้วด้วยค่าตัว 25 ล้านยูโร ขึ้นอยู่กับนักเตะว่าจะตัดสินใจอย่างไร ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน มาเนอร์โซโลมอนใกล้บรรลุข้อตกลงย้ายจากท็อตแนมฮอสเปอร์ไปร่วมทีมลีดยูไนเต็ดแล้วข่าวจากฟาบิโซโรมาโนเซาท์แฮมป์ตันต้องการจะเซ็นสัญญากับยูริอัลเบโตกองหน้าชาวบราซิลของโครินเทียนมาร่วมทีมก่อนตลาดปิดข่าวจากฟาบิโซโรมาโนฮานิบาลเมดบรีผ่านการตรวจร่างกายกับเบอร์ลี่แล้วหลังจากบรรลุข้อตกลงย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมอย่างถาวรแล้วข่าวจากฟาบิโซโรมาโนคริสตัลพาเลซบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนแล้วเหลือเพียงเจรจาค่าตัวกับอาร์เซนอลให้ได้เท่านั้นข่าวจากฟาบิโซโรมาโน อัลโอโรบาใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเคิร์สซูมากองหลังจากเวสต์แฮมไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวข่าวจากฟาบิโซโรมาโนจอร์จี้มามาดัชวิลลี่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลหลังบรรลุข้อตกลงย้ายจากบาเลนเซียมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 30 ล้านยูโรพร้อมออปชั่น 5 ล้านยูโรโดยจะส่งตัวให้ต้นสังกัดเดิมยืมใช้งาน 1 ฤดูกาลข่าวจากฟาบิโซโรมาโนบอร์นมัธใกล้จะบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเกป้าอาริซาบาลากาจากเชลซีไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวแล้วข่าวจากฟาบิโซโรมาโนอาร์เซนอลตอบตกลงข้อเสนอของคริสตัลพาเลซในการขอซื้อตัวเอ็ดดี้เอ็นเคเทียแล้วที่ 25 ล้านปอนด์บวกโบนัส 5 ล้านปอนด์ข่าวจากเดวิดออสตินราฮีมสเตอร์ลิงพร้อมจะย้ายออกจากเชลซีไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวจากเบนจาคอบเชลซีมีแผนจะขอแลกตัวราฮีมสเตอร์ลิงกับเจดอนซานโชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวจากเทเลกราฟ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ